สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 26 <laughs> วันนี้วันที่ 26 สิงหาคม 2567 นะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดศรีบุญเรืองนะคะ นี่ <laughs> อยู่ที่วัดศรีบุญเรือง เดี๋ยวจะมาทำบุญสังฆทานย้อนหลังนะคะ ทำบุญสังฆทานย้อนหลังวันเกิด <laughs> ทำบุญสังฆทานย้อนหลังวันเกิด <laughs> ร้อนมาก เหงื่อแตกเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวต้องไปซื้อสังฆทานก่อน สังฆทานก็จะมีหยอดเหรียญ เอ้ย ไม่ใช่หยอดเหรียญ หยิบสังฆทานมา1ชุด แล้วก็หยอด100 บาท ค่าสังฆทาน <laughs> แล้วเราจะไปซื้อสังฆทานกันนะคะ สังฆทานมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ นี่ <laughs> เดี๋ยวจะซื้อตรงนี้ แล้วก็ ไปถวายพระตรงนู้นนะคะ พระนั่งอยู่ตรงนู้น <laughs> นี่เตรียมเงิน100 บาท เอาไว้ ซื้อสังฆทาน เอาอันไหนดีนะ อุ๊ย อันนี้สวยอ่ะ เนี่ย <laughs> อันนี้ นี่ เอ๊ะ เอาอันนี้นะ <laughs> ก็หยอดเงินลงตรงนี้ นี่ เรียบร้อย โอเค นี่ สวัสดีค่ะ